Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับทุกคนแล้วอย่างที่ได้บอกไว้กับเมื่อวานนะครับว่าเราจะเอาช่วงที่ผมสุ่มนะ อีเวนต์ไม่ใช่สิตู้ตาฟ้านะครับ มาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้อะไรนะ ไม่สปอยแต่ว่าให้ดูกันเอาเองเลยครับ แต่บอกเลยว่า 1,500 กระป๋องรอบนี้หืดขึ้นคอมาก <laughs> กว่าจะสะสมได้นะครับไปลุ้นกันเลย ทะดา เฮ้ย Uber super rare ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นธาตุน้ำนะ เป็นโปเกมอนใช่ไหม มิชาลี มิชชี่ มิดลี <laughs> ตัวที่สองครับ แมวซูชินะ ใช่ปะนั่นใช่ครับ ตัวต่อไป แมวโปโกนะครับ ดึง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  เดี๋ยวเราค่อยกดนะ เรากดดูไปก่อน แล้วก็แมวอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> มันอยู่ในน้ำเนี่ย แมวนางฟ้าบ่อน้ำนะครับ แมวไม้ไผ่นะ ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม นี่ครับ แมวแม่มด เฮ้ยแต่นานๆจะเปิดมาเจอแล้วเจอแมวฮิปฮอป นานๆจะเปิดมาเจออูเบอร์ทีนะ ส่วนใหญ่จะโผล่มาตัวท้ายสุดนะครับ นี่แมวอัศวิน ครบยังอะ แมวกงล้อครับ เออ ครบยัง <laughs> จะเกลือไหมเนี่ย super rare นะครับ ตัวนี้ไอ้ super rare นะครับ แมวอ่างอาบน้ำ และนี่ครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แมวลาดวอสครับ คลิปที่แล้วมีคนเดาถูกด้วยอ่ะ เฮ้ย <laughs> มียานหรือเปล่า มียานวิเศษไหม สรุปก็คือรอบนี้ได้อูเบอร์มา2ตัวนะครับ กำลัง รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ผมบ่นไปเยอะมากเลยว่า สุ่ม10ครั้งที่ไรทำไมมันได้อูเบอร์ตัวเดียวนะ ทั้งที่แบบเปอร์เซ็นต์จะได้เยอะนะ อ่ะโอเคครับ อัพไปเรื่อย ก็ใกล้จะเป็นแมวแคนแคนแล้วนะทุกคน แมวมาไม้ไผ่ครับ อัพไปก่อน ค่อยๆอัพไปทีละตัวทุกคน แมวโปโก้ครับ ตอนนี้เป็นแมวมาไซไปแล้ว อันนี้แมวแม่มดนะครับ สู้กับท่าสีแดงได้อะ แมวกงล้อเราก็วิวัฒน์ยังไม่วิวัฒน์เนอะ ใกล้จะเป็นร่าง3แล้วล่ะ ต้องมานั่งเก็บผลไม้อีกนะ ความยากของด่านของการวิวัฒน์ร่าง3ก็คือต้องมานั่งเก็บผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยแหละครับ ถ้าเป็นแมวแรก็ใช้เมล็ดมากกว่าเป็นผลเนาะ แต่ถ้าเป็นแมวซูเปอร์ก็ต้องใช้ผลมากกว่าเมล็ดเนาะ ซูชิเก่งกับศัตรูอะไรอะลดทอนศัตรู ลดทอนศัตรูคืออะไรอะ กระแทกกับเอเลี่ยนได้เฮ้ยโปเกมอนเน้นสู้กับเอเลี่ยนเหรอ มันอ่านชื่ออะไรมิชลี มิดลี่ มิชลีหรือ มันอ่านยังไงเนี่ย มีโอกาสรอด1ครั้ง จะแข่ง อ๋อ นี่ลาดวอสครับ ป่าเถื่อนด้วยพลังทมิฬได้ ทำลายล้างความดี เอาอัพเลยไหม อัพสักเลเวล10ไปเลยนะ เมนู ก็ กรองไปเลยครับ ได้ตัวไหนมาบ้างเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะ ตอนนี้แมวทั้งหมดของผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็บางอันก็คือเหมือนมา spoil อะเพราะว่า มันได้มาก่อนหน้าด้วยนะ เฮ้ยทำไม skill อะไรมันเยอะจังขนาดนั้นน่ะ ดูดิน่ะ มีภูมิต้านทาน ภูมิต้านชะลอ เฮ้ย มันภูมิต้านทานเยอะมากเลยนะ unit นี้ถูกกระแทกกับ ไม่รับ damage รอดชีวิต1ครั้งแข็งแกร่งขึ้นหลังจากได้รับ damage แปลว่าต้องโดนโจมตีก่อนแล้วถึงจะแบบ จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตัวนี้ล่ะ ควบคุมคลื่นที่จะกระแทกเอเลี่ยนกลับได้ ควบคุมคลื่น คือพลังโจมตีเป็นคลื่นน้ำเหรอ กระแทกเอเลี่ยนกลับได้ ระหว่างโวลีกับมิชลีตัวไหนเก่งกว่ากันน่ะ หรือต้องลง2ตัวเลย มันขาดตัวอะไรอีกตัวนะ อ๋อ แมวซูชิอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> ข้างล่าง มีโอกาสลดทอนศัตรู อึดกับศัตรูสีแดงครับ โจมตีพื้นที่ด้วยเหรอ เฮ้ย เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะสำหรับแมวแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปอัปเกรดน้องแมวลาดวอชกันก่อนดีกว่านะ ชื่อเท่จังเลย มีคนเดาถูกด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ย เดาถูกจริงนะ เดาถูกแล้วเดาเก่งมากนะครับ คือตอนที่ผมอ่านครั้งแรกที่ผมสุ่มเสร็จแล้วก็ไปดูในข้อความคือแบบว่า เฮ้ย รู้ได้ยังไงอ่ะ คือโอกาสที่เราจะได้แมวแบบเนี้ย มันยากมากไงแล้ว เดี๋ยวทุกคนไปดูนะว่าใครพิมพ์อะ เดาเก่งมาก ก็ไหนๆแล้วนะครับ สุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นสักด่านหนึ่งแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ทุกคนก็อย่างที่บอกครับวันนี้ผมก็เล่นไปอีกพักใหญ่เหมือนกันนะ เพื่อที่จะวิวัฒน์แมวตัวใดตัวหนึ่งครับ แต่ยังไม่บอกว่าเป็นตัวไหนนะ แมวแม่บ้านนะ <laughs> คือตอนเนี้ยกำลังจะวิวัฒน์ ไม่บอกดีกว่า มีประมาณ4ตัวครับที่อยากจะวิวัฒน์อยู่เพราะว่าแต้มใกล้จะถึงแล้วนะ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ ลาดวอต ลาดวอต แมวตัว เฮ้ย ตัวนี้ก็น่าจะเลเวลสูงเหมือนกันนะ แมวโจกครับ เดี๋ยวผมจะวิวัฒน์เป็นน้องแมวไซบอร์กให้ได้เลยนะ แต่น่าจะต้องใช้เวลาในการเล่นอีกพักใหญ่เหมือนกัน มาเล่นสักด่านหนึ่งครับ ความอิจฉาสีเขียว เอามา ลุย เซตแมวเซตนี้ก็น่าจะสู้ได้นะ ลองดูครับ แล้วทีนี้จะไปหาอาหารกระป๋องแมวจากไหนเนี่ย <laughs> ให้มันครบ 1,500 นะฮะ รอบหน้าถ้ามาก็คือไม่น่าทันแล้วอะ เล่นจนหืดขึ้นคอจริงๆนะรอบนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะพยายามเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ มาเอาใจช่วยกันไปนะครับ ตอนนี้เราก็มีแมวเพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะ หลังจากแต่ก่อนที่แบบว่า แมวเราน้อยนะครับ แล้วก็วิวัฒน์ได้น้อยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็จะพยายามเล่นกันไปเรื่อยๆนะ ให้มันเก่งขึ้นนะครับ เฮ้ยด่านนี้ธาตุลอยเหรอ ความอิจฉาสีเขียววงเล็บยาก อ๋อสีเขียวมันธาตุลอยอยู่แล้วเนาะ เอ๊ะธาตุนี้มันเก็บเมล็ดพืชปะเนี่ย เมล็ดผลไม้อะ แต่ธาตุลอยเรามีเจฟฟิโอนี่นะครับ ที่เก่งธาตุลอยกับธาตุเทพใช่ไหมธาตุแดงด้วยอะไรสักอย่างนี่แหละ floating หรือเปล่านะ <laughs> พูดไปก่อนไม่รู้เหมือนกัน ชนะอยู่แล้วครับ ก็ถ้าใครชอบเกมนี้นะ อยากเห็นผมเล่นเกมนี้บ่อยๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ ถ้าคลิปนี้มียอดวิวถึง 100 คลิปพรุ่งนี้ก็จะมาต่อเช่นเคยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย
โทษเกมทำไมเกมมันไม่ได้ผิดทำไมเวลามีคนทำผิดชอบไปโทษเกมกันโทษเกมทำไมมันก็อยู่ที่เดิมของมัน ทำไมมีแต่คนโทษเกม